สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม ArtRock Channel นะครับ วันนี้อยู่ใน <laughs> มือถือนะครับ เพราะว่าภาพจะกากๆหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้โปรแกรมโอนภาพมือถือเข้าคอมพิวเตอร์นะฮะ อันนี้คือภาพจะกากๆหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเติมเงินนะครับในโทรศัพท์นะครับเข้าเกม Mini World Block Art นะครับรอบที่แล้วเราเติมมา 99 เหรียญใช่ไหมเราได้มา 99 เราเติมได้50 ทูแล้วได้ 80 นะครับบวกอันเก่าก็รวมเป็น 99 คืออันเก่านะ อันเก่ารวมอันเก่ามาก็เลยได้ราคานี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเติมไงง่ายๆครับผมเห็นเหรียญข้างบนไหมกดบวกไปเลยอันนี้คือราคานะครับราคานะครับก็จะมีโอเควันนี้เราจะมาเติมราคาที่ถูกที่สุดนะครับ 0.99 ดอลก็เปรียบเสมือน 1 ดอลก็ประมาณ 30 บาทนะครับประมาณ 30 31 บาทนี่แหละนะครับเรากดซื้อไปเลย 50 เหรียญนะ มันก็จะเด้งขึ้นเป็นหน้าของ Play Store นั่นเองนะครับผมอันนี้คือเราจ่ายเงินผ่าน Play Store นะครับ ถ้าใครไม่อยากจ่ายแบบนี้อยากมีบัตรทรูอยากใช้บัตรทรูกลับไปดูคลิปก่อนครับผมเป็นการเติมด้วยบัตรทรูนะอันนี้คือซื้อผ่าน Play Store นะครับผมและตรงนี้ครับผมใครมี True Wallet ครับผมสามารถจ่ายเงินกับ Play Store ได้แล้วนะครับตอนนี้ True Wallet นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับเป็นคลิปที่สอน ผูก Wallet นะครับผูก True Wallet เข้ากับ Play Store นะครับอันนี้คือผมผูกมาแล้วใน True Wallet ผมมีเงินอยู่ประมาณ 50 กว่าบาทนะครับวันนี้เราจะลองมาจ่ายดูนะครับแล้วเราก็กดซื้อในคลิกเดียวหมุนอยู่หมุนอยู่ชำระเงินสำเร็จแต่เงินเข้ายังเติมเงินสำเร็จอ้าวเข้าทันทีครับผม <laughs> เข้าแล้วเห็นไหมเมื่อกี้มี 99 ตอนนี้ได้ 149เอามี SMS มาด้วยเป็น SMS ของ True Money Wallet นะครับ โอเคไป เช็คดูแล้วนะครับมันหักไป 33 บาทนะครับก็แสดงว่า 50 เหรียญนี้เราจ่าย 33 บาทนะครับ ประมาณนั้น 33 บาทได้ 50 เหรียญนะครับ ก็ลองเติมดูนะครับใครอยากเติมผ่าน Play Store ผ่าน True Wallet อะไรพวกเนี้ย เอามาเติมดูได้ หรือว่าใครไม่สะดวกเติมแบบนี้เติมผ่านบัตรทรูก็ได้ ผ่านเว็บเอานะครับผม ถ้าไม่เข้าก็ไปให้แอดมินดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะจัดการให้เองนะครับไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปโวยวายอะไรเขานะโอเคครับผมยังไงก็ต้องขอให้รีเกมก่อนสักทีเหอะ <laughs> นะถ้าไม่เข้าขอรีเกมสักรอบ2รอบถ้ายังไม่เข้าค่อยมาติดต่อแอดมินนะครับจะเพิ่งไปโวยวายอะไรโอเคครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับมาฝากไว้แค่นี้ครับผม บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม